เจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น เสียหายหนักเคลื่อนไหวถึงกระแสคลิปล่าสุดนี้ค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดนี้นะคะ เป็นข่าวที่ชาวเน็ตแชร์กันว่อนค่ะ มีคนแคปจากคลิปหนึ่งที่เจนนี่ถ่ายตอนร้องเพลงเล่นกับเนเงิน พร้อมมีการบอกว่าใครอยากได้คลิปอยากดูให้แอดมา ซึ่งพาให้ผู้คนเข้าใจผิดกันไปว่าเจนนี่เนี่ยมีคลิปหลุด สิบแปด บวกหรือไม่ ก่อนหน้าลิลลี่และทีมงานค่ายเองก็เดินทางไปที่คอนเสิร์ตค่ะ ซึ่งเป็นงานประจำปีนะคะ เจนนี่และลิลลี่ก็ปลื้มมากเมื่อมีผู้คนเดินทางไปชมคอนเสิร์ตและให้กำลังใจเยอะ จนถึงขั้นเจนนี่เอ่ยปากบนเวทีว่าตั้งแต่เราร้องเพลงมา เราไม่เคยตื่นเต้นเท่าวันนี้เลย พร้อมกับปรากฏโมเมนต์ประทับใจเจนนี่ก้มลงกราบคนดู ขอบคุณชาวสงขลาที่น่ารัก ขอบคุณที่ไม่ทิ้งกัน อย่าไปหลงเชื่อกลุ่มคนเหล่านั้นนะ พวกเขาเพียงแค่ต้องการแคปรูปไปโพสต์เพื่อเพิ่มเพื่อนใน Facebook และเรียกผู้ติดตาม ขอบคุณทุกคนที่ส่งภาพนี้มาให้ งานนี้เคลื่อนไหวค่ะถึงกระแสคลิป ที่มีการแชร์ว่อนแชร์เต็มเฟซเลย บอกว่า แฮชแท็กวิดีโอเจนนี่ได้หมดท่าสดชื่นเสียหายหนัก เคลื่อนไหวถึงกระแสคลิปหลุดว่อนเน็ต แชร์เต็มเฟซ อย่างไรก็เป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ